กนช.หรือว่าเรียกเต็มๆว่าคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะ เป็นเหมือนบอร์ดบริหารที่บริหารจัดการน้ำทุกมิติในประเทศเลยค่ะ ซึ่งมีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ท่านก็ได้มอบหมายให้ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณดูแลเป็นประธานกนช.ค่ะ ในตัวกนช.เองเนี่ยจริงๆแล้วท่านก็ไม่ได้ลืมภาคประชาชนนะคะ ก็คือท่านเนี่ยก็ให้คณะกรรมการลุ่มน้ำซึ่งเป็นเหมือนตัวแทนของภาคประชาชนเนี่ยเข้ามานั่งในบอร์ดนี้ด้วยส่วนสทนช.หรือว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะ ก็คือสำนักงานเราเนี่ยก่อตั้งขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ในรัฐบาลคสช.ม สี่สิบสี่ ซึ่งขึ้นตรงกับท่านนายกรัฐมนตรีเลยค่ะ โดยสำนักงานของเราเนี่ยเป็นองค์กรกลางด้านน้ำค่ะ ที่จะช่วยเชื่อมโยงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับด้านน้ำในประเทศเราที่มีมากถึง สี่สิบแปด หน่วยงาน ภายใต้ สิบสาม กระทรวงค่ะ ซึ่งแต่ละหน่วยงานแต่ละกระทรวงเนี่ยก็มีกฎหมายวิธีการบทบาทหน้าที่ซึ่งแตกต่างกัน แต่ว่าเป้าหมายเนี่ยเรามีเป้าหมายเดียวก็คือเป้าหมายที่เป็นแผนแม่บทบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปีค่ะ ก็คือเป้าหมายที่อยากให้ประเทศของเราเนี่ยมีความมั่นคงทางด้านน้ำค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราพยายามที่จะรวบรวมองค์ความรู้ของหน่วยงานที่มากกว่า สี่สิบแปด หน่วยงานเนี่ยให้มารวมกันอยู่ในเป็นก้อนก้อนเดียว เพื่อที่ว่าเราจะได้ขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อที่ว่าจะได้ไปถึงเป้าหมายเนี้ยให้ได้ดีที่สุดเร็วที่สุดค่ะ ในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยด้วยตัวพื้นที่ของภาคเหนือแล้วเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มีแม่น้ำหลักๆทั้งหมดสี่สายก็คือปิงวังยมน่านเนี่ยน้ำน่าจะเยอะมาก แล้วพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยต้องพัฒนาให้เป็นพื้นที่ที่มีแหล่งกักเก็บน้ำค่ะหน่วงหน่วงน้ำเอาไว้ เพื่อที่ว่าเอาไว้ใช้ในหน้าแล้งค่ะ โดยในภาคต่อมาก็คือเป็นภาคของโซนภาคกลางค่ะ ก็คือเป็นพื้นที่ที่จะมีที่ทางสทนช.เองเนี่ยก็ได้ทำแผนบรรเทาอุทกภัยทั้งหมด เก้า แผนงานไว้ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำไปแล้วกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในพื้นที่ต่อไปก็คือเป็นพื้นที่โซนอีสาน ซึ่งตอนนี้ก็กำลังท่วมเลยใช่ไหมคะ ก็คือเป็นพื้นที่โซนลุ่มน้ำชี แล้วก็ลุ่มน้ำมูลค่ะ ด้วยพื้นที่ของพื้นที่ภาคอีสานแล้วเนี่ยเป็นพื้นที่ที่โดยรอบเนี่ยจะเป็นภูเขา และตรงกลางเนี่ยเขาก็จะลาดลงไปทางแม่น้ำโขงใช่ไหมคะ การกักเก็บน้ำเนี่ยก็จะอยู่ทางต้นน้ำชีกับต้นน้ำมูล ส่วนโซนที่เป็นโซนกลางน้ำเนี่ยเราก็จะทำการทำเป็นฝายกั้นน้ำค่ะ ส่วนทางปลายน้ำเนี่ยเราก็จะทำเป็นแก้มลิงค่ะ แล้วก็ในส่วนของโซนสุดท้ายก็คือเป็นภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเนี่ยก็เราได้ผลักดันให้เป็นพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษหรือว่า อี อี ซี ค่ะ ซึ่งแปลว่าตรงนั้นเนี่ยต้องมีการใช้น้ำในภาคการผลิตมากกว่าพื้นที่อื่นๆ ซึ่งเราเนี่ยก็ได้เตรียมแผนงานโครงการต่างๆ มากกว่า สามสิบแปด โครงการค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยจะมีน้ำต้นทุนมากถึง แปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ท่านพลเอกประวิตรนะคะ ท่านก็ได้เห็นแล้วว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมีปัญหายังไงบ้าง ท่านก็ได้ลงพื้นที่เพื่อไปพูดคุยกับประชาชน แล้วก็เข้าไปถึงเพื่อให้ตรงจุดให้มีการแก้ไขของแต่ละหน่วยงานที่เป็นภาคปฏิบัติค่ะ ก็จะมีทั้งภาคเหนือ ภาคอีสานที่ท่านได้ลงไป ท่านก็ได้ให้หน่วยงานปฏิบัติต่างๆ ก็เร่งรัดในการแก้ไขปัญหาค่ะ ถ้าพูดถึงอย่างโซนอีสานใช่ไหมคะ ก็คือลุ่มน้ำชีกับลุ่มน้ำมูลเนี่ยตอนนี้คือเราอะพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือเหมือนเรากำลังจัดการจราจรของน้ำอยู่ค่ะ ใครมากไปก่อน ใครน้อยก็ ชะลอไว้ เพื่อที่ว่าพื้นที่ถัดๆไปที่มันกำลังลาดลงเนี่ย น้ำเนี่ยจะได้ไม่ไปท่วมแบบฉับพลันอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราเพิ่มช่องทางสื่อสารให้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็คือมีทั้ง Facebook Instagram เว็บไซต์ หรือว่า TikTok เป็นช่องทางที่ประชาชนทุกคนสามารถติดต่อได้เข้ามาได้หมดเลยค่ะ รัฐบาลได้ลงพื้นที่ติดตามปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นนะคะ โดยได้ให้กำลังใจกับทั้งผู้ปฏิบัติแล้วก็ผู้ประสบภัยค่ะ ควบคู่ไปกับการวางแผนในระยะยาว อยากจะขอให้ประชาชนทุกคนให้ความมั่นใจและก็เชื่อใจในรัฐบาลของเราในการบริหารจัดการน้ำนะคะ